ผู้ชายคนหนึ่งพูดกับนักปรัชญาว่าชีวิตช่างแสนยากเย็นเหลือเกิน นักปรัชญากล่าวกลับไปว่า แล้วคุณเปรียบเทียบกับอะไร ชีวิตช่างเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและมีค่า หากเรารู้วิธีการใช้มัน เบนจามิน แฟรงคลิน ได้เขียนไว้ว่า คุณให้ความสำคัญกับชีวิตแบบไหน เวลาคือชีวิตของคุณ ถ้าคุณเสียเวลา คุณก็จะเสียโอกาสในชีวิตด้วย สิ่งที่ทำให้คนเราเสียเวลามากที่สุดในชีวิตคือ การใช้ชีวิตแบบเดิมๆ เร่งรีบ บางทีก็ฉุกเฉิน บางทีก็มีแขกเข้ามาโดยไม่ได้นัดหมาย หรือบางทีก็คุยโทรศัพท์แบบไร้สาระ สิ่งที่เสียเวลาที่สุดก็คือ การที่ผู้คนพยายามใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมาย ไม่ให้ความหมายที่ชัดเจนกับตัวเอง คนโบราณได้กล่าวไว้ว่า การไม่วางแผนคือการวางแผนที่จะล้มเหลว และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ คนส่วนใหญ่ทำตัวเหมือนสุนัขที่คอยต้อนกระต่ายในทุ่งหญ้า สุนัขที่กำลังวิ่งไล่กระต่ายตัวแรก ทันใดนั้นก็มีกระต่ายอีกตัวกระโดดมา สุนัขก็หันเหไปไล่กระต่ายตัวที่สองแทน และหลังจากนั้นตัวที่สามก็กระโดดออกมา ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร จนสุดท้ายสุนัขตัวนั้นก็ไม่สามารถที่จะจับกระต่ายได้เลยสักตัว และนี่ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตและอาชีพของคนในปัจจุบัน เพราะพวกเขาไม่ชัดเจนกับเป้าหมายในชีวิต เริ่มต้นที่จะทำอย่างหนึ่ง และตามด้วยอีกอย่างหนึ่ง พวกเขาลงทุนกับสิ่งหนึ่ง และไปหาอีกสิ่งหนึ่ง มีความสัมพันธ์กับคนหนึ่ง แล้วกระโดดไปหาอีกคนอย่างรวดเร็ว ตามสถิติล่าสุดโดยเฉลี่ย คนทั่วไปจะเปลี่ยนช่องรีโมทคอนโทรลประมาณ 100 ครั้งต่อชั่วโมง ขณะดูโทรทัศน์ นั่นหมายความว่าพวกเขาแทบจะไม่ได้ใช้เวลาในการดูหนังเรื่องนั้น ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ราวกับว่าชีวิตพวกเขาก็จะเป็นเช่นนั้น ความสามารถของคุณในการโฟกัสจดจ่อและมุ่งความสนใจไปที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งตรงกับเป้าหมายของคุณที่คุณตั้งเอาไว้อย่างชัดเจน เป็นสิ่งสำคัญมากครับ ที่จะบรรลุเป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ถ้าคุณสามารถติดตั้งโปรแกรมให้กับจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกให้ทำงานกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ แน่นอนว่าคุณจะสามารถสำเร็จมากขึ้น รวยเร็วมากขึ้น เมื่อคุณได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างชัดเจนแล้ว จงเขียนมันลงไป คุณกำลังเปิดใช้พลังอำนาจของจิตวิญญาณ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักใช้มัน และที่สำคัญขี้เกียจใช้มัน คุณเริ่มที่จะดึงดูดผู้คนและสถานการณ์ในชีวิตให้สอดคล้องกับเป้าหมาย คุณเริ่มได้แนวคิดและข้อมูลต่างๆ ที่จะนำคุณไปสู่เป้าหมาย คุณจะกลายเป็นคนที่ตื่นตัวและรู้ถึงสิ่งต่างๆ เพื่อช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว เมื่อคุณเริ่มมีความชัดเจนในตัวเองว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร โลกภายนอกของคุณเป็นภาพสะท้อนโลกภายในของคุณ สิ่งที่ทำให้คนเราแตกต่างจากคนอื่น และได้ผลลัพธ์ทางด้านการเงินความสำเร็จมากมายก็คือ วิธีการตั้งเป้าหมาย วิธีการเขียนเป้าหมาย วิธีการเขียนแผนความสำเร็จ วิธีการจัดลำดับความสำคัญ ก่อนและหลัง คุณต้องทำงานที่สำคัญมากกว่า ไม่ใช่ว่าทำงานย่อยที่ไม่ได้ให้ผลลัพธ์อะไรเลย และที่สำคัญสร้างกระบวนการที่มุ่งเน้นไปยังที่เป้าหมาย และมีสมาธิจดจ่อกับมันจริงๆ มีความตั้งมั่นที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการในชีวิต เมื่อคุณเริ่มที่จะมีวิธีคิดอย่างเป็นระบบแล้ว รู้จักที่จะเรียงลำดับความสำคัญแล้วว่าคุณต้องทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นสิ่งสำคัญมาก สำคัญน้อย เอาไว้ก่อน คุณต้องรู้อะไร คุณต้องเพิ่มอะไร คุณจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากการคิดแบบนี้ และการลงมือทำให้เรียบง่าย คนที่ไม่มีเป้าหมาย ต่อให้เดินอยู่บนถนนที่ราบเรียบ ก็จะไม่มีทางสำเร็จ แต่คนที่มีเป้าหมายชัดเจน ต่อให้ถนนขรุขระแค่ไหนก็ตาม พวกเขาก็สามารถเดินไปถึงได้ มันมีอยู่สองอย่างที่ทำให้คนประสบความสำเร็จและร่ำรวย อย่างแรกก็คือ คุณจะต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าคุณต้องการอะไร เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบทำสิ่งนั้น อย่างที่สองก็คือ คุณต้องยอมลำบากก่อน ก่อนที่จะได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ความสำเร็จของคนเราและความร่ำรวยมาพร้อมกับสองสิ่งก็คือ คุณจะต้องจ่ายก่อน ชีวิตคนเราไม่เหมือนกับร้านอาหาร ที่จะต้องกินอาหารก่อนแล้วค่อยจ่ายบิล แต่ชีวิตจริงของคนเรานั้นเหมือนกับร้านอาหารข้างทางครับ ที่คุณจะต้องจ่ายค่าอาหารก่อน ก่อนที่จะไปหาที่นั่งกินได้ ราคาของความสำเร็จก็คือ คุณต้องยอมจ่ายก่อนที่คุณจะมีความสุขกับความสำเร็จนั้นๆ และการประสบความสำเร็จนั้นไม่ได้อยู่ที่แผนในการลดราคาของคุณ นั่นก็คือลดราคาสินค้าและบริการนะครับ ช่วงเวลาในชีวิตคุณที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ คุณสามารถบอกได้ว่า คุณได้จ่ายให้กับความสำเร็จไปแล้วเท่าไหร่ ลองมองไปรอบๆตัวคุณที่ผ่านมาทบทวนดูนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณในปัจจุบัน รายได้ที่คุณได้รับ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน และนั่นก็คือสิ่งสะท้อนกับการจ่ายให้กับความสำเร็จของคุณที่ผ่านมาในอดีตจนตอนนี้ครับ ถ้าคุณไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ คุณสามารถที่จะตัดสินใจลงมือทำทันที พร้อมตัดสินใจที่จะเริ่มจ่ายให้กับตัวเอง เพื่อผลลัพธ์ที่คุณต้องการในอนาคต โดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆ ยกเว้นแต่คุณจะมีข้อจำกัดที่คุณวางไว้ในความคิดของคุณ ตัดสินใจให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร เขียนมันลงมา วางแผนที่จะทำให้สำเร็จบรรลุเป้าหมาย และทำตามแผนนั้นทุกๆวัน 95% ของสิ่งที่คุณทำในชีวิตจะเป็นตัวกำหนดนิสัยของคุณ ตั้งแต่เวลาที่คุณตื่นนอนตอนเช้า จนกระทั่งถึงเวลาที่คุณเข้านอนในตอนกลางคืน คนที่เขาประสบความสำเร็จคือ เขาพัฒนานิสัยความสำเร็จทุกๆวัน คนที่ไม่ประสบความสำเร็จคือ คนที่ยังไม่พัฒนานิสัยและรูปแบบของความคิด นิสัยที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถพัฒนาได้นับจากนี้เป็นต้นไปคือ นิสัยในการตั้งเป้าหมาย โดยเฉพาะเรื่องของเงิน สิ่งนี้จะเป็นการสร้างชีวิตคุณได้ดีมากขึ้น มากกว่าในอดีตนะครับ มากกว่านิสัยที่คุณทำมาที่ผ่านมา แน่นอนครับว่าการตั้งเป้าหมายเพียงอย่างเดียว มันยังไม่เพียงพอ คุณยังต้องเรียนรู้ทักษะสำคัญ เพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงิน นอกจากการมองโลกในแง่ดีแล้ว การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา ความรับผิดชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างยังมีในเรื่องของความคิดด้วย หากคุณต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์ด้านการเงิน ต้องเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเงิน คิดอย่างไรเกี่ยวกับเป้าหมายทางการเงิน คิดอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้านการเงิน คุณต้องเรียนรู้ที่จะเป็นคนมั่งคั่ง รวมถึงศึกษากลยุทธ์ในการเริ่มต้นสร้างธุรกิจและความสำเร็จของคุณ คุณต้องเรียนรู้เทคนิคพิเศษ ที่จะช่วยให้คุณเพิ่มมูลค่าในตัวเอง ทำไมคุณจึงต้องเปลี่ยนความคิด หากคุณอยากจะสำเร็จและร่ำรวยมากขึ้น ปัญหาที่ใหญ่โตมากขึ้น ความท้าทายที่มากขึ้น ความกดดันที่มากขึ้น ย่อมไม่อาจจะแก้ไขด้วยความคิดในระดับเท่าเดิมกับที่มันสร้างขึ้นมาในอดีต เราจึงจำเป็นต้องศึกษาการทำงานกับจิตใจของเรา ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดของคุณ คุณได้เปลี่ยนชีวิตของคุณแล้ว ดังนั้นเมื่อคุณคิดแบบคนที่ประสบความสำเร็จ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จครับ ถ้าคุณคิดถึงความจนมันก็จน ถ้าคุณคิดถึงความมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็จะกลายเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย จิตใจของคุณไม่เพียงแต่ทำงานด้านบวกเท่านั้น มันทำงานด้านลบด้วย ถ้าคุณอนุญาตให้ตัวเองคิดลบเกี่ยวกับความมั่งคั่งด้านการเงิน หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวย สถานการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องของคนรวย สิ่งนั้นเองครับ ก็จะนำพาคุณไปเจอแต่เรื่องความยากลำบากเรื่องการเงินเช่นเดียวกัน สิ่งที่เหมือนกันก็จะดึงดูดกันเข้ามา เพราะฉะนั้นต้องระวังความคิดของคุณ คุณสามารถสร้างรูปแบบชุดความคิดใหม่ได้ เพียงแค่คุณฝึกจินตนาการ เขียนเป้าหมาย การใช้คำยืนยันเชิงบวก หรือแม้แต่การเสพสิ่งนั้นก็ตาม คุณสามารถที่จะเปลี่ยนโปรแกรมได้ หากคุณทำซ้ำๆ ย้ำๆ เป็นระยะเวลาที่นานมากพอ เพราะฉะนั้นเราสามารถรวยได้ตั้งแต่ความคิด แม้ตอนนี้จะยังไม่มีผลลัพธ์ก็ตาม แต่คุณต้องสอนสมองให้คุณคิดเกี่ยวกับความร่ำรวยให้ได้ซะก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Goal ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Goal สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณจากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับเป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ